กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่ผมดาราสักห้าในในเกม Roblox dead rails นะครับผมก็นะผมได้โทรศัพท์ใหม่มาไม่มีหรอกก็เลยเอามา test ทำคลิปไปเฉย ผมมันสบายนะจริงๆผมต้องไปเข้าค่ายผู้นำพรุ่งนี้นะครับผมทุกคนรู้จักเข้าค่ายผู้นำไหม ก็การเข้าค่ายผู้นำกันนะครับ ก็จะเป็นแบบว่า เราจะเป็นผู้ถูกเลือกในโรงเรียนนะครับไปเข้าค่ายกับเขตโรงเรียนอื่นอีกเจ็ดโรงเรียนแล้วเราก็จะต้องเอ่อไปเข้าค่ายฝึกการเป็นผู้นำเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะหัวหน้าหมู่ แย่จัด ผมไม่อยากไปเลย ลากแท่งทองไปที่โต๊ะแล้วก็ขาย อันนี้ชิวๆนะผมใครๆเขาก็รู้ กดทำไมวะ สักสองอันนะผม เข้าไป อะไร ทุกคนอาจจะถามว่า เอ้ยทำไมมุมใช้ iPhone อัดรอบก่อนวะคือมันแบตน้อยนะ ผมเลยต้องเอา เครื่องที่ผมใช้ตัดคลิปเนี่ย มาเล่นเกมแทนนะทาง Yes โอเค ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับผม เราจะได้ออกสำรวจกันต่อนะ เฮ้ย ใครมันตั้งกล้องมันตรงนี้วะไอ้น้อง น่าจะแพงน่าดู เฮ้ย take photo ชีส เฮ้ยเกมดี save photo โอ้ยที่มันมันถ่ายได้จริงๆอะเนี่ยเอาผมดูดิ ทานอยู่ไหนโอ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ทานอ่ะ เอาคะน้ามาเป็น อุ้ย โอ้โนเผลอขับชนเลยน้อง เราไปเล่นน้อง อ่าฮะฟูเอล ชีวิตต้องเดินต่อไปนะ ผมตายแน่เลย แล้วจุดนี้ก็ได้ เอาน้ำมันหมดแล้วเพิ่งออกมาได้เลย ถ้าเกิดผมตายคือหยุดคลิปนี้เลยนะคลิปนี้จบเลยนะเดี๋ยวจะบอก ถ้าสวยว่ะ แล้วก็ดู ตายมันนั่ง